เรื่องจริง 4 อวัยวะที่ซ่อมแซมตัวเองได้ และล้วนเป็นอวัยวะที่สำคัญสำคัญซะด้วยค่ะ สมองเป็นหนึ่งในอวัยวะที่สำคัญมาก และไม่น่าเชื่อว่าส่วนของสมองที่เสียไป สามารถสร้างตัวเองขึ้นมาใหม่ได้ แต่สิ่งที่ช่วยให้สมองฟื้นฟูได้เร็วคือการออกกำลังกาย โดยจะช่วยกระตุ้นสมอง 2 จุดที่สำคัญคือไฮโปทาลามัสกับประสาทรับกลิ่น ซึ่งเป็นเซลล์ประสาทที่สร้างตัวเองได้ใหม่ กระดูกเปรียบเสมือนแกนหลักที่คอยพยุงร่างกาย และยังช่วยสร้างเม็ดเลือดที่สำคัญ ในกระดูกมีเซลล์เล็กๆ ที่มีโปรแกรมการสร้างตัวเองขึ้นมาใหม่ ทำให้กระดูกที่หักหรือเปราะ สามารถกลับมาแข็งแรงใกล้เคียงปกติ ควรทานอาหารที่มีวิตามินเค เช่น ผักใบเขียว และแคลเซียมจากงาดำ เพื่อบำรุงกระดูกค่ะ ตับ หากมีความผิดปกติที่ตับ ไม่ว่าจะเป็นไขมันพอกตับ หรือมีสารพิษตกค้างที่ตับจากการดื่มแอลกอฮอล์หรือยาปฏิชีวนะ สามารถฟื้นฟูสุขภาพตับได้ แค่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการกิน ดื่ม หลีกเลี่ยงอาหารที่ทำร้ายตับ และตับยังสามารถสร้างกลูตาไทโอน ที่ช่วยในการฟื้นฟูซ่อมแซมตัวเองค่ะ ลำไส้ทำหน้าที่ลำเลียงอาหารและส่งต่อไปยังอวัยวะอื่นๆ ลำไส้ทั้งยาวทั้งชุ่มฉ่ำ หากมีอาหารเกาะตัวเป็นคราบอยู่ตามลำไส้ หรือมีบาดแผลจากการบีบตัวอย่างหนัก ทำให้เบียดสีกันจนถลอก ลำไส้จะรีบสร้างเซลล์มาทดแทนได้อย่างรวดเร็ว ถ้าไม่เคยถูกรบกวนจากยาเคมีบำบัด หรือมีโรคลำไส้อักเสบเรื้อรังมาก่อน ร่างกายเป็นสิ่งมหัศจรรย์จริงๆ ค่ะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะคอยหวังให้ร่างกายซ่อมแซมตัวเอง ถ้าเราไม่หมั่นใส่ใจดูแล ก็เป็นไปได้ที่ร่างกายจะซ่อมแซมตัวเองไม่ไหวค่ะ ติดตามเอินเวย์การแพทย์จีนสมัยใหม่ ช่วยให้คุณมีสุขภาพดีได้ทุกวัน ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-7514399